สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft สร้างบ้านสับปะรดของสปันม็อบกันนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปสร้างกันเลยจ้า บุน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 อ๋อดูท้องฟ้าสิถ้าไม่ใช่ท้องฟ้านั่นมันท้องทะเลต่างหากเล่าอืมพี่เคนอเดะเติมน้ำมันกันยังอะ
เติมแล้วเต็มถัง
เต็มถังเดินหน้าเต็มกำลังบุนบุน
ที่สำคัญนะมันไม่ใช่รถอะอ้าวมันคือเรือ
อ๋อมันคือเรือเหรออ๋อ
เรือมีล้อนะ
เอาคือเรือเนี่ยโหเขาว่าเขาจะว่าเป็นรถเรือเนี่ยดูดิ
โอ้โหดูเมืองเขาสิเมืองเขาสวยสวยเป็นลูกกระถางเลยอะ
เขานึกว่าเรือยนต์นะโอ้ดูดิมีประชากรชาวบ้านอยู่ในนี้ด้วยนะตอนนี้มันเมืองอะไรกันเนี่ย
อุ้ยนั่นดูดิบ้านของแพทริกกับสควิดเวิร์ดละโอ้โหสวยจุงอะไรเอ๊ะอะไรแปลกๆอ่ะมันขาดอะไรไปบางอย่างอ่ะ
แล้วเคปปี้เครปของเขาอยู่ไหนอ่ะอยากกินเบอร์เกอร์เคปปี้เครปอ่ะ
เฮ้ยบ้านสปอนบ๊อบไม่มีอ่ะอ้อม
เฮ้ยถ้างั้นต้องสร้างบ้านให้เขาแล้วล่ะไม่เป็นไรนะสปันบ๊อบนายไม่มีบ้านสับปะรดใช่ไหมถ้าอย่างนี้มันจะมาสร้างให้นะ
โอ้น่าสงสารจุงเมยดูสิดูบ้านแพทริกกับสควิดเวิร์ดสิน่ารักเชียว
เราจะสร้างให้สวยกว่าบ้านของสควิดเวิร์ดกับบ้านของแพทริกอีกนะ
เฮ้ยอ้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมอย่าขยับนะอยู่เฉยอยู่เฉยเฮ้ยแมงกะพรุนมาไม่แน่จับเลยอุ้ยน่ารักจุง
เอา แมงกะพรุนอะไรเสียงเหมือนแมลงวันเลย
น่าดิ <laughs> แมงกะพรุนเจลลี่
<laughs> มันมาหึงหึงเหมือนผึ้งเลยอ่ะ
นี่ต้องจับไปทำแมงกะพรุนน้ำมันงาเนี่ย
เพราะว่ามันไม่ใช่แมงกะพรุนเขาว่ามันเป็นผึ้งนะพี่เคน <laughs> โอเคค่ะ เรามาเริ่มสร้างบ้านสับปะรดกันเลยดีกว่าเนาะ ข้าวผัดสับปะรด เออไม่ใช่ อันนี้นะคะเราก็จะสร้างบ้านจากบล็อกสับปะรดนะคะ ซึ่งลายของมันนะคะก็จะเหมือนสับปะรดเลยค่ะ เพียงแต่เวลาเราวางนะคะ เราต้องค่อยๆวางนะคะ วางให้ภาพเนี่ยมันต่อกันนะคะ เป็นทรงข้าวหลามตัดเนาะ แล้วตรงกลางเนี่ยก็จะมีลูกตาเหมือนกับว่าเป็นตาของสับปะรดนะคะ ซึ่งเราเนี่ยต้องวางให้มันแบบเป็นเหลี่ยมๆนะคะ แบบนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเราวางผิดแล้วก็ชีวิตเปลี่ยนนะคะ มันก็จะไม่เหมือนลายสับปะรดใช่ไหมมันจะไปเหมือนลายอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เรียกได้ว่าเป็นลายแบบสเปะสปะเลยนะ แต่ว่าอันนี้เราออกแบบมาแล้วแหละว่าเราจะต้องวางแบบนี้เท่านั้นนะคะ มันถึงจะออกมาเหมือนลายสับปะรดจริงๆเนาะ ซึ่งบล็อกอันนี้เขาก็ออกแบบแล้วค่ะ ว่าให้มันเป็นลายของสับปะรดนะคะสำหรับบ้านสับปะรดของสปันบ๊อบโดยเฉพาะเลยแหละ
อุ้ยหลายเป็นทางสับปะรดจริงๆด้วยดูสิ <laughs> น่ารักเชียว
มีลูกตาสับปะรดด้วยนะ <laughs> แต่ว่าเวลาเราสร้างเนี่ยเราต้องสร้างให้มันกลมๆนิดนึงนะคะ มันจะได้ดูเหมือนลูกสับปะรดจริงๆเนาะเอ้ยเห็นแล้วอยากกินสับปะรดเลยอ่ะ
อ๋อบ้านของสปอนบ๊อบเป็นสับปะรดนะสิเอ๊ะว่าแต่ว่าทำไมบ้านเขาต้องเป็นสับปะรดด้วยอ่ะ
นั่นน่ะดิเออเดี๋ยววันหลังเขาโทรไปถามสปันบ๊อบให้นะ <laughs> ผ่านมาเขาคงจะงงเหมือนกันแหละว่าทำไมบ้านของฉันต้องเป็นสับปะรดด้วยล่ะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ
น่าดิสงสัยจุง
นี่นี่เกือบเสร็จละ อันนี้นะคะเราต้อง mark จุดไว้ก่อนนะคะ ว่าให้มันคือตาสับปะรดที่เป็นลายข้าวหลามตัดไว้แบบนี้เนาะ ถ้าเราแบบนึกถึงสับปะรดจริงๆนะคะ รูปของสับปะรดจริงๆเนี่ยมันก็จะมีแบบลูกกระตากับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะ อ๋อ มันเหมือนเปลือกของสับปะรดจริงๆนะเนี่ย แล้วเปลือกของสับปะรดเวลาสุกเนี่ยมันก็จะออกโทนสีแบบเหลืองๆส้มๆแบบนี้เนาะ อ๋อ มันคือสับปะรดภูแลปะ <laughs> เอ้ยถ้าเป็นภูแลมันก็จะหวานนะนะ
อุ้ยของชอบพี่เคนเลย
เอ้ยพี่เคนแต่ว่ามันมีกรดนะ กินเยอะมันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ แต่มันก็ช่วยย่อยได้เยอะนะ
แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ภูแลหรอกภูแลมันต้องกลมๆเดี๋ยวนี้มันลีลี
ไม่ใช่แล้วนะมันคนละลีคนละกลมแล้ว
จริงจังเลยป่ะ
อันนั้นก็ไม่ใช่นะมันของจริงนะมันชีวิตจริง อันนี้มันของเล่น อันนี้เราสร้างบ้านให้สปันบ๊อบอยู่ต่างหากแล้ว บ้านก็จะสูงประมาณสักสองชั้นนะคะวันนี้อ๋อไม่แน่ใจว่ามันจะแบบว่ากว้างพอหรือเปล่าเนาะ แต่เราก็มีเฟอร์นิเจอร์ไว้สำหรับตกแต่งนะคะ ซึ่งจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ของสปันบ๊อบเขาเลยเนาะ เอาละตอนนี้ก็ได้กำแพงบ้านที่เป็นลายสับปะรดมาแล้ว
โอ้โหเห็นแล้วลายตาแทน <laughs> อ้อมวางได้ยังไงเนี่ยดูสิมันวางเป็นลายตาสับปะรดเลย
เคยกินข้าวผัดสับปะรดป่ะ มันจะมาครึ่งลูกแบบนี้แหละ <laughs> นี่นี่อันนี้ก็เป็นเหมือนลายสับปะรดแล้วนะเอ้ยมันเหมือนลูกสับปะรดจริงๆเลยนะเนี่ยดูดิ โอ้เขานึกว่าสะดือเนี่ยนี่คือลูกตาของเปลือกสับปะรดนะเนี่ย <laughs> อันนี้เราต้องวางสูงนิดนะคะ แบบว่าวางให้มันค่อมเข้ามาเนาะ เพราะว่าเราต้องการให้มันเป็นทรงกลมๆนะคะ แบบนี้นะคะ ต้องการให้มันเป็นหัวสับปะรดนะเนาะ ซึ่งหัวสับปะรดเนี่ยมันก็จะแบบออกแนวกลมๆนิดนึงนะคะ
อ้อมจะสร้างเหลี่ยมก็ได้นะแล้วเราก็ที่ต่างว่าโดนไม่ทัน
เอ้ยไม่ได้ดิ บ้านของสะพานบ๊อบเนี่ยเขาต้องมีหลังคาด้วยนะ หลังคาเนี่ยเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับใบสีเขียวๆอ่ะ เป็นใบของสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหัวสับปะรดอ่ะ มันจะตัดหัวออกไม่ได้พี่เคนไม่งั้นเดี๋ยวเวลาฝนตกบ้านเขาจะเปียกนะ ว่าแต่ว่าบ้านเขาก็อยู่ใต้ทะเลลึกอยู่แล้วนะ
ยังจะเปียกอีกเหรอ
<laughs> ดูดิฟองน้ำเต็มไปหมดเลยอ่ะ เอ้ยอยู่ใต้ท้องทะเลนี่มันก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าเขายังไม่เห็นปลาสักตัวเลยดูดิ <laughs> เขาเห็นแต่แมงกะพรุนน่ะกับแมวอ่ะ
ดูสิฝั่งกันโน้นนะมีน้องแมวเต็มเลยอ่ะสีน่ารักน่ารัก
ไอ้ยดูแผนที่ดิ โอ้แผนที่ก็กว้างขวางกันเนี่ย เราน่าจะเดินไม่ทั่วทั้งเมืองหรอกนะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้วันนี้เรามีโปรเจกต์ภารกิจนะคะ สร้างบ้านให้สปอนบ๊อบให้เสร็จก่อนเนาะ โอเคกับเสร็จแล้วล่ะ เหลือบริเวณส่วนหัวของสับปะรดนะคะ เราก็จะปิดเลยเนาะ ปิดแบบนี้ไปเลยนะคะ ส่วนบล็อกแสงไฟเนี่ย เราจะเลือกเป็นพวกบล็อกกบเรืองแสงนะคะ เพราะว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันใน Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้า เนาะ เพราะว่า หนึ่งจุดสิบเก้า เนี่ยมันจะมีพวกบล็อกเรืองแสงเพิ่มเข้ามาใช่ไหมเนี่ยอันนี้เราทำเริ่มทำส่วนหัวนะคะ อ๋อ กว่าจะวางได้ต้องทุบวางทุบวางนะเนี่ย
วาวเข้าไปแล้ววาวเข้าไปแล้วเฮ้ยอ้ำ
เฮ้ยถ้าวางผิดชีวิตเปลี่ยน
อ้ำมานี่เร็วอ้ำมานี่เร็วมาดูนี่ดิ
เอ้ย <laughs> เอ้ยนี่ว่าประตูมันเปิดแบบนี้เหรอ
บ้านของเขาเป็นหินนะมาเลยเปิดประตูได้แล้วดูข้างในดิ
อ๋อ
<laughs> creeper เต็มเลย
มันเป็นปลาดาวใช่ปะ
อุ้ยดูนี่ดิมีเก้าอี้ทองคำนะว้าวอุ้ยทีวีอย่างมันน่ะ
อ๋อมันไม่ใช่เก้าอี้ทองคำป่ะเป็นเก้าอี้ทรายเปล่า
อาจี
<laughs> เพราะมันเป็นปลาดาวมันต้องอยู่ใต้เปลือกหอยหรือว่าใต้โขดหินใช่ไหม
ว้านายสร้าง creeper ไว้ทำไมเนี่ย
อ๋อ อย่างเฟี้ยวเลยอ่ะ บ้านมันมืดไง <laughs> เอ้ย ปิดฝาได้ด้วย
นี่เป็ดเลย
<laughs> พี่เคนเฟี้ยวอ่ะ อย่างเท่เลยอ่ะ
เหมือนในการ์ตูนเลย
เราใช้บล็อกเรืองแสงของกบนะคะ วางไว้แบบนี้นะคะ ตรงเพดานนะจะได้สว่างๆหน่อยนะคะ แล้วก็ปิดหัวสับปะรดไปเลยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยตกแต่งใบสีเขียวๆไว้เนาะ ก็จะมีบล็อกสีเขียวๆนะคะ ที่มันแทนใบสับปะรดข้างบนได้นะคะ อันนี้เราวางให้ครบทั้งสี่มุมก่อนเนาะ นี่ตรงนี้เราค่อยแปะเอาไปทีหลังค่ะ ไม่งั้นเนี่ยมุมมันจะตัดกันแบบยุ่งเหยิงไปหมดเนาะ ตรงเนี้ยเราต้องวางแบบนี้เท่านั้นนะคะ นี่ให้เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ ไหลข้าวหลามตัดแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ โอเคต้องค่อยๆวางนะ ต้องท่องไปด้วยเนี่ย เพราะว่าสีแต่ละสีเนี่ยลายตัดเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะดูดิ
เฮ้ยอ้อมงานเข้าแล้วล่ะ
อะไรหรอ
อ้อมสร้างผิดแล้วมันไม่ใช่สับปะรดมันคือไข่
มันคือสับปะรด
มันคือไข่ไก่ชัดๆเลยดูดิ
ไม่ใช่ไข่อะไรมันไม่ใช่ไข่
<laughs> เหมือนเลย
มันคือสับปะรด
มันไข่ไดโนเสาร์เลย
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวมันจะเหมือนสับปะรดเนี่ยตรงนี้นี่แหละ เพราะว่าหัวสับปะรดเนี่ยมันจะมีใบสีเขียวๆเนี่ยงอกออกมาด้วยนะ นี่มันจะได้เหมือนสับปะรดไงเห็นปะเนี่ย มันจะมีใบเขียวๆงอกออกมาแบบเนี้ย หยักๆแบบเนี้ยนะ แล้วก็จะแหลมๆหยักๆในชีวิตจริงแบบมันก็จะเป็นหนามเจ็บๆอะนะโอ้สับปะรดทำไมแบบลูกตาเขาต้องมีหนามแบบนั้นด้วยไม่เข้าใจเลยเนาะ นี่แบบนี้ เอาหยักใหญ่ๆเนาะ
ที่เข้าใจมันจะอย่างนึงนะ
อะไรหรอ
มันอร่อยไง
อ๋อ มันอร่อยใช่ปะ
<laughs>
เอ้ย แต่เขาว่ามันแสบลิ้นนะ เนี่ยพี่เคนเขาว่ากินของภูแลมันน่าจะหวานกว่าเปล่า
โอ้ของอะไรก็ได้สับปะรดพี่เคนชอบหมดแหละ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นต้องกินก้านสับปะรดนะ เพราะว่าก้านสับปะรดน่ะอร่อย
โอ้แซ่บเวอร์ เอามาจิ้มเกลือสักหน่อยนะโอ้โหเปรี้ยวจี๊ด
อ๋อไม่ต้องจิ้มหรอกพี่เคน เดี๋ยวโซเดียมสูง <laughs> โอเคอันนี้ก็ทำใบหยักๆออกมาเนาะ แบบนี้นะ น่าจะพอแล้วนะเนี่ย เพราะว่าถ้าทำเยอะเกินไปมันอาจจะดูเหมือนเถาวัลย์นะนะ นี่แบบนี้เฮ้บไอตัวข้างล่างอ่ะเขาคิดว่าแมวน้ำมันคือแมวจริงๆนะเนี่ย ดูดิ น้องน่ารักเนาะ เฮ้ยมันเดินอยู่ใต้น้ำไม่ด้วยหรอ มันเป็นแมวพันธุ์ไหนกันเนี่ย มันไม่ใช่ตัวนาคหรือแมวน้ำใช่ปะ
มันคือการ featuring รวมกันระหว่างแมวกับแมวน้ำ
มันคือแมวจริงๆ ดูดิ มันเดินเหมือนแมวเลยอ่ะ แล้วมันก็ร้องเมียวเมียว
แล้วมันก็มีเต็มเลยนะ
<laughs> แต่มันเป็นแมวแบบสีม่วงสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย เป็นแมวลายแฟนตาซีเลยนะเนี่ย แล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้ค่ะ เรากะว่าจะทำเป็นประตูทางเข้าออกนะคะ เหมือนในการ์ตูนนะเนาะ ในการ์ตูนนะคะ ประตูทางเข้าออกของเขาเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนประตูเหล็กสีฟ้าๆนะคะ แล้วก็ประตูที่ปิดเปิดเนี่ยก็จะคล้ายๆประตูเครื่องจักรกลไกของนักประดาน้ำอะเนาะ คล้ายๆกับแท้งน้ำอะนะคะ เราวางกระจกเสร็จละเราก็จะวางไข่แบบนี้ลงไปค่ะ ก็จะเป็นไข่ประตูนะคะ ก็จะเป็นไข่เฟอร์นิเจอร์เนาะ ซึ่งมันเนี่ยใช้งานได้จริงๆนะคะ ใช้การได้จริงๆเลย คือเปิดปิดประตูได้จริงๆเนาะ อ๋อดูดิเอ้ยมันอย่างเฟี้ยวอ่ะ
เจาะดีๆนะอ้อม
เอ้ยมันคือมันเหมือนน่ะ
ถ้าเจาะมืดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ <laughs> ลายสับปะรดต่อไม่ถูกเลยเนี่ย
เฮ้ยแต่คือมันเหมือนจริงนะเนี่ย มันเหมือนประตูบ้านของแบบของสปันม็อบจริงๆนะดูดิ
ใช่แล้วสวยจุง
นี่เราออกแบบแบบนี้นะ ให้มันแบบว่าเป็นครึ่งประตูก็พอเนาะ <laughs> โอเคต้องพังบล็อกเข้าไปนะ
เจาะเข้าไปเลยว้าวถึงไส้สับปะรดแล้ว
เอ้ยแต่ว่าข้างในกลวงนะ ไม่มีเนื้อสับปะรดนะ <laughs>
อ้าวอดกินเลยเหลือแต่เปลือกอ่ะนี่นี่อ้อมมาดูนี่พี่เขมีของกินมา present มันก็คือแคปปี้เครปเบอร์เกอร์ อร่อยเวอร์นี่คว่ำถาดได้ด้วย
อ๋อเคปปี้เครปเบอร์เกอร์เหรอ
<laughs> ดูนี่
ไม่ใช่แล้ว มันคือเดลิควีน
นี่คว่ำถาดได้มันคือเบอร์เกอร์บิสซาจากเดลี่ควีนคว่ำแล้วไม่หก
โอ้โห เขาทากาวตาช้างไว้ที่ฐานเป้าเนี่ย <laughs> ต่อไปนะคะกะว่าจะทำเป็นหน้าต่างนะคะ หน้าต่างของสปันบ๊อบในการ์ตูนเนี่ยเขาก็จะแบบว่าประมาณว่าต้องมีขอบนะคะ เป็นขอบสีฟ้าๆแบบนี้เนาะเหมือนขอบเหล็กอะนะคะ ขอบเหล็กสีฟ้าๆเนาะ เราจะค่อยๆเล็งนะคะ แล้วก็วางให้มันแบบว่าได้องศาที่ประมาณสี่เหลี่ยมด้วยกันนะคะ จริงๆอ่ะถ้าแบบหลังใหญ่กว่านี้มันก็ทำกลมได้มากกว่านี้ใช่ไหมแต่ว่าเราทำเป็นอันเล็กๆดีกว่านะคะ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยมันก็มีแบบว่าไม่ค่อยจะแบบเยอะสักเท่าไหร่นะคะสำหรับสปันบ๊อบอะเนาะ เพราะว่าสปันบ๊อบเนี่ยเขาแบบชอบอยู่ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย มีความเป็นส่วนตัวสูงและอิสระนะคะ นี่เราวางกระจกลงไปค่ะ กระจกใสๆแบบนี้เนาะ
อุ้ยน่ารักจุงเหมือนกระจกเรือดำน้ำเลย
ใช่ เราจะเลือกกระจกแบบไม่มีขอบนะคะ แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็นหน้าต่างค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนประกอบของหน้าต่างเหมือนกันเนาะ อันนี้ต้องค่อยๆทุบบล็อกแล้วทิ้งนะ เพราะว่าถ้าเราทุบไม่ดีแล้วก็สับปะรดของเราเนี่ยจะกลายเป็นสับปะเละนะคะ เราไม่อยากให้เป็นสับปะเละนะ <laughs> เราจะต้องค่อยๆวางนะ แล้วก็ใส่หน้าต่างลงไปค่ะ กระจกใสๆแบบนี้
โอ้อะมีหน้าต่างสองฝั่งเลย
นี่ฝั่งนี้ก็ต้องมีหน้าต่างนะ
มีเหรอ
เฮ้ยมันต้องมีดิถ้าไม่มีมันก็มองไม่เห็น
มันจะกลายเป็นสับปะเละจริงๆนะ
<laughs> ไม่เละหรอกนะ คำนวณไว้แล้วว่ามันต้องวางประมาณนี้
เล็งดีๆนะอ้าวหมูเดี๋ยวลายผิด
นี่เดี๋ยวให้พี่เคนมาวางดีกว่า
อ้าไม่ดีแน่เลย
<laughs> นี่นี่ต้องทุบข้างในด้วยเนาะเฮิบเฮิบเดี๋ยวเอาไปข้างนอกกัน แล้วก็ใส่กระจกใสลงไปแบบนี้ เราก็จะได้หน้าต่างมาเพิ่มแล้วค่ะ ก็คร่าวๆหน้าตาก็จะประมาณนี้นี่แหละโอ้ประตูอย่างเฟี้ยวอะชอบประตูมากเลยอะแล้วต่อไปค่ะ ปกติบ้านข้างบนดินเนี่ย มันต้องมีปล่องควันใช่ไหมแต่เราจะไม่ใช้ปล่องควันค่ะ เราเป็นปล่องไอ้น้ำ
อาจีโอ้เหมือนเลย
หรือว่าปล่องฟองน้ำนะคะ เพราะว่าเราอยู่ใต้ทะเลกันนะเนาะ อ๋อดูดิ เฮ้ยมันมีฟองอากาศออกมาด้วยแหละเห็นปะ
อุ้ยยังสวยอ้อมเหมือนเลยอ่ะเหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ
ใช่ มีฟองอากาศอยู่ทั่วไปหมดเลยอ่ะเห็นปะ
แต่พี่เคนว่านะมันกลมมันหน่อยนะมันเหมือนไข่เลยตอนนี้
มันไม่เหมือนใครเหมือนสับปะรด แล้วก็มีทางเดินเข้าบ้านนะคะ ให้สปันจ์บ็อบเขาหน่อยเนาะ เราอยากได้แบบลายออกสีเขียวๆ เป็นลายฟองน้ำสีเขียวๆแบบนี้นะคะ นี่เป็นไงล่ะ สปันจ์บ็อบแบบมีทางเข้าออกแบบนี้นะ ถ้าทางสปันจ์บ็อบเขาน่าจะชอบนะ เพราะว่าเป็นลายฟองน้ำประจำตัวของเขาเลยนะคะ นี่แบบนี้แต่ว่าเราเลือกเป็นสีเขียวดีกว่าเนาะ
โอ้ยไม่กระทั่งพื้นนะยังต้องมานั่งเรียงรายเลยเหรอเนี่ย
ใช่ มันมีลายหมดแหละ ต้องค่อยๆวาง
โอ้ยเป็นลมแป๊บ
<laughs> แต่ว่าวางเสร็จแล้วแหละ ตกแต่งกันต่อดีกว่านะ เข้าไปในบ้านกันดีกว่านะคะ ในบ้านเนี่ยยังไม่ได้วางเฟอร์นิเจอร์เลยระวางพื้นกันก่อนนะคะ พื้นของเราเนี่ยเราก็จะเลือกเป็นลายปลาดาวนะคะ แล้วก็สลับกับบล็อกทองอะเนาะ นี่มันจะออกสีแบบนี้
โอ้โหเหลืองอร่ามสวยจุง
คือว่าเคยเห็นในการ์ตูนน่ะ บ้านของสปอนจ์บ๊อบอ่ะ ตรงพื้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นพื้นทรายนะคะ แต่ว่าเราเบื่อแล้วอ่ะ พื้นทรายมันดูธรรมดาไปนะ เราก็เลยแบบทำบล็อกให้เขาใหม่นะคะ เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ค่ะ เราจะใส่เป็นบล็อกกบเรืองแสงลงไปนะคะ ก็จะใช้เป็นบล็อกกบเรืองแสงที่เป็นสีเหลืองเนาะ ได้เข้ากับบ้านสับปะรดนะคะ ที่ออกโทนสีเหลืองกับสีส้มนะคะ แบบนี้นะ เราจะปิดเพดานชั้นที่สองนะคะ จะได้ไม่ต้องปักคบไฟเนาะ ไม่ต้องปักทอร์ชกันนะนะ
โอ้โหสว่างสว่างจุง
เฮ้ยมันสว่างอยู่แล้ว บล็อกกบเรืองแสงจากน้องกบเนี่ยมันต้องสว่างอยู่แล้วแหละ แล้วก็ใส่บันไดลงไปสำหรับปีนขึ้นชั้นที่สองนะคะ จะได้ประหยัดพื้นที่ลงไปเนาะ นี่เป็นไงล่ะเจ๋งเปล่า
โอ้เจ๋งเวอร์
ต่อไปก็เริ่มเฟอร์นิเจอร์กันเลยเนาะ เฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ค่ะ จะเป็นตู้เย็นเนาะ
เฮ้ย ตัวเย็น
เอ่อตู้เย็นมันเหมือนแท้งน้ำเลยอะ <laughs> อ่ะมันเป็นลายแท้งน้ำไง
ตลกจุง เสียดายนะเปิดไม่ได้อ่ะ
แล้วนี้ก็จะเป็นเตาอบนะคะ เตาอบของสปันจ์บ็อบเขาเนาะ
อุ้ยมีกระทะด้วยดูดิ
ใช่ มีกระทะด้วยประจำตัวเขาเลยนะ
โอ้โหน่ารักเวอร์
<laughs> เฮ้ยมันน่ารักนะมันเหมือนในการ์ตูนเลยอะแล้วนี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวของเขาค่ะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวมันมีครีบอะไรเนี่ยครีบฉลามนะ
มันคือหูฉลามหรือเปล่าหรือมันคือครีบฉลาม
ว้ามีฉลามอยู่ตรงนี้ด้วย
<laughs> มันคือครีบฉลามอะนะ นี่แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงคู่ใจค่ะของสปันจ์บ็อบเขาคือแกรี่
เฮ้ยแกได้ตัวจริงเสียงจริงน่ารักจุงกระดุกกระดิกได้ด้วย
เจ้าหอยทากแกรี่อยู่ในนี้ก่อนนะ เราต้องเลี้ยงหอยทากแกรี่ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะอ่างล้างมือนี่
ขาดไม่ได้เลยนะจะทำอาหารไม่ล้างมือได้ยังไง
ใช่ เพราะว่าสปันจ์บ็อบเขาค่อนข้างจะอนามัยนะ นี่นี่ข้างบนค่ะ ก็จะเป็นที่แขวนวัตถุดิบนะคะ ก็จะเป็นขวดพริกไทยกับขวดเกลือนะคะ
เฮ้ยของโปรดพี่เคเลยมีขวดเกลือด้วย
ไม่เวลาจะใช้เขาต้องดึงออกจากเชือกเหรอ นี่แล้วก็มีปลาแขวนไว้ด้วย
โอ้โหไม่ทำอะไรอะน่ากลัวจุง
เป็นโมเดลตกแต่งเฉยๆ แล้วก็มีร่มอ๋อมันต้องใช้ร่มด้วยเหรอ มันอยู่ใต้ทะเลมันก็เปียกอยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> แล้วฝนจะตกกลางทะเลหรือยังไงเนี่ย
<laughs> นี่แล้วก็มีชามอาหารไว้สำหรับให้เจ้าแกลลี่ค่ะ
อ้าวเฮ้ยไม่เห็นมีข้าวเลยอ้าวเราถังแตกแล้ว
มีหนังสือพิมพ์ด้วยนะวางไว้กับพื้นเนาะ
โอเกลลี่พวกน่าสงสาร
แล้วตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโต๊ะกับเก้าอี้นะคะ ที่ไว้สำหรับนั่งรับประทานอาหารของสปันจ์บ็อบเขาเนาะ นี่มันจะเป็นเก้าอี้เปลือกหอยนะคะ แล้วก็โต๊ะเป็นโต๊ะไม้เนาะ แล้วก็เก้าอี้เปลือกหอยค่ะ ซึ่งมันก็นั่งได้จริงๆนะ ดูดิ เอ้ยมันน่ารักอะ่ะ มีความรู้สึกเหมือนเป็นนางเงือกเลยอะ่ะ <laughs> โอเค แล้วก็บริเวณตรงนี้ค่ะกะว่าจะเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ วางเคาน์เตอร์ลงไปนิดนึง แล้วก็ตามด้วยทีวีค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวกันนะคุ้นๆนั่นนี่เหมือนหมวกประดาน้ำเลยอ่ะ
เขานึกว่าหมวกดำน้ำมาเนี่ย
น่าดิ
<laughs> แล้วก็กระถางปะการัง ไม่ใช่กระถางดอกไม้นะ มันคือกระถางปะการัง
<laughs> น่ารักจุง
<laughs> แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาค่ะ
โอ้โหเบลเลอร์เลยลองนั่งดิอ่า
เป็นโซฟาของสปันจ์บ็อบเขาเลยนะ
สบายจังเลย
เป็นโซฟายาวซะด้วย
ใหญ่สากระจายจุงเบยเต็มบ้านเลยอ่ะ
นี่สปันจ์บ็อบเขาชอบมานั่งดูทีวีใช่ป่ะเวลาว่างๆเวลาพักผ่อนใช่ไหมให้เขาพักผ่อนตรงนี้นะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ค่ะ เราก็จะตกแต่งด้วยแบบลายคล้ายๆกับแบบถังน้ำอะเนาะ นี่มันจะเป็นถังใช่ไหมถังไม้ใช่ป่ะถังบาร์แล้ว
เอาไปห้อยเก็บของ
อ๋อไว้ให้เก็บของเหรอ เฮ้ยมันเก็บของได้อะนี่ไมโครเวฟ
อุ้ยเอาไว้กินมาม่านะอันนี้
เฮ้ยเขาไม่กินมาม่าเขากินเบอร์เกอร์ไม่ใช่หรอ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะทำเค้กให้เขากินดีกว่านะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นกล่องคัพกับเตาเผาปกตินะคะ
แล้วก็นี่ห้องครัวขาดไม่ได้เลยขนมเค้ก <laughs> พร้อมกินพร้อมกิน
เพราะว่าเบอร์เกอร์เบื่อแล้ว เปลี่ยนเป็นเค้กก็แล้วกันเนาะ
เผื่อสปอนบ๊อบจะชอบนะ พี่เคนยังชอบเลย
เฮ้ยแต่ทุกคนต้องกินเบอร์เกอร์ถ้าทุกคนมาที่นี่นะ แล้วก็ลายวอลเปเปอร์ค่ะลายวอลเปเปอร์เนี่ยก็เป็นลายคล้ายๆกับลายปะการังอะเนาะ ดูดิ เฮ้ยมันน่ารักอะ เอาไว้แปะๆตามกำแพงบ้านเนาะ เออพี่เคนแมงกะพรุน
เอ้ยแย่แล้วบ้านเราโดนแมงกะพรุนบุกโอ้โหเต็มเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ชั้นที่สองเนี่ยจะเลี้ยงแมงกะพรุนไว้ด้วย แล้วก็บริเวณโซนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำอะเนาะ จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ
ว้าววิ่งน่าอาบจุง
อ่างอาบน้ำของสพันบ๊อบนี่มันน่ารักอ่ะ
ไหนขอลองอาบดิ ว่าแต่ว่าเออเราอยู่ในน้ำตลอดเวลาไม่ใช่เหรอตอนนี้ <laughs> ทำไมต้องอาบน้ำอีกแล้วเนี่ย
เอ้ย ของมันต้องมี
อยู่ดีๆเอาสบู่มาฟอกเลยไหมน่ะ
ก็เขาเป็นเครื่องใช้ส่วนตัวใช่ไหม นี่เลย ขาดไปได้เลยทิชชู่กับผ้าเช็ดตัว
โอ้โห ม้วนเท่าแขน <laughs> ใหญ่จุง
<laughs> เขาว่ามันเป็นทิชชู่นะ
พี่เคนว่ามันหน้าตาแปลกๆนะ
<laughs> ไม่แปลกหรอกมันคือทิชชู่ แล้วก็ต่อไปค่ะ โถส้วมชักโครก
โอ้โหอันนี้สิดี <laughs> ว้ากำลังปวดเลยพรว
นี่ของสะพานม็อบเขาเป็นชักโครกของสะพานม็อบเขาต่างหากเล่า แล้วก็มีกระจกส่องหน้ากับอ่างล้างมืออยู่ด้วยเนาะ นี่เป็นไงล่ะพี่เคน เฮ้ยดูดิ อ่างมันยังเป็นอ่างไม้เลยเห็นเปล่า <laughs> แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เรากะว่าจะกั้นห้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นห้องน้ำใช่ไหม ก็อยากกั้นให้มันเป็นส่วนตัวนะคะ เราใช้เป็นบล็อกไม้กั้นไว้ก่อนนิดหน่อยนะ แบบนี้นะคะ เราค่อยใช้ trapdoor ตกแต่งอีกทีเนาะ นี่แบบนี้เออแบบนี้ค่ะ ปิดให้มิดเลยเนาะ ห้องน้ำจะได้กลายเป็นส่วนตัวนะคะ ส่วนประตูเนี่ย เราจะเลือกเป็นประตูแบบว่าวางกระจกลงไปก่อนนะคะ แล้วก็วางเป็นประตูไม้ค่ะ ที่มีห่วงยางลงไปด้วยเนาะ
โอ้ยลายสวยจัง
ดูดิมีห่วงยางชูชีพด้วยนะ เผื่อเวลาจะจมน้ำใช่เปล่า
จะจมน้ำในห้องน้ำเนี่ยนะ
<laughs> คิดดูดิกระรอกก็ยังอยู่ใต้ทะเลได้เลยอ่ะ <laughs> อันนี้เราใช้ trapdoor ตกแต่งนะคะ เพราะว่าอยากได้กำแพงที่มันบางๆนิดนึงอะเนาะ นี่ค่อยๆวางนะเอาเป็นกำแพงลายสีน้ำเงินนะนะใช่
เราจะได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่ม
เพราะว่าเราต้องวางเฟอร์นิเจอร์ห้องนอนเพิ่มอีกนะคะ โอเค ที่เหลือก็ปิด trapdoor ไปเลยเนาะ ปิดให้มิดนะ นี่แบบนี้ปิดให้มิด โอเค ได้กำแพงห้องน้ำมาแล้วล่ะ เฮ้ยลายสวยเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ เฮ้ย คือดีอ่ะ โอ้ย อยากมาอยู่แทนสปันบ๊อบแล้วอ่ะ
อุ้ยห้องน้ำน่ารักเวอร์
<laughs> น่ารักทุกอย่างเลยแหละของสปันบ๊อบเขาเนี่ย แล้วก็ต่อไปค่ะเป็นโซนห้องนอนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนของสปันบ๊อบเขาเลยนะคะ นี่เตียงนอนของสปันบ๊อบเป็นไงน่ารักเปล่า แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนาฬิกาปลุกไอ้น้ำ มูดมูด
เอ้ย
<laughs> วีดวีด
มันเป็นหมูดเรือเลยโอ้โหตื่นแน่อย่างงี้
<laughs> อันนี้ไม่ตื่นก็ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะมันแทบจะดูดเราเข้าไปแล้วเนี่ย
หูแตกเลยนะถ้าไม่ตื่นเนี่ย โอ้โหนี่มันสั่นสะเทือนเซนโซราวเหลือเกิน
<laughs> ปลุกทีนึงก็ตื่นทั้งหมู่บ้านเลยนะเนี่ย แล้วก็โซฟาประจำตัวของสปันบ๊อบเขานะคะ เฮ้ย คือมันน่ารักนะดูดิ สีแดงน่ารักเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นของเล่นของเจ้าหอยทากแกรี่นะคะ ก็จะมีตุ๊กตากระต่ายตุ๊กตาหมีให้เขาเล่นเนาะ แล้วก็ปูแบบเสื่อยางไว้ให้เขานั่งนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ กระถางปะการังเนาะ เอาไว้ข้างๆกันจะได้ดูร่มรื่นนะคะ อ๋อ ยังไม่พอนะ เราอยากตกแต่งเป็นโคมไฟระย้านะคะ แต่ว่า <laughs> เอาของมาแขวนไว้แบบนี้ดีกว่านะ
เฮ้ยอะไรนะ
นี่คล้ายๆกับ jellyfish นะเนาะ
เขาเรียกสัมภาระเฮ้ยอะไรเนี่ยน่ารักเชียวเหมือนกุ้งกิ้งของเด็กเลย
ให้เจ้าแกรี่มันเล่นไง นี่ถ้าทางจะชอบมันเนี่ยของเล่นเด็กนะ
อุ้ยอันนี้พี่เคนก็อยากเล่นดูสิข้างล่างมีแมงกะพรุนด้วย
เอ้ยยายาพี่เคนอย่าไปแย่งของน้องเล่น ให้น้องเล่นไปก่อน ตรงนี้นะคะก็ตกแต่งข้างบนนิดหน่อยเนาะนี่ อันนี้รู้ป่ะอะไรพี่เคน
อะไรเหรอ
เครื่องออกกำลังกายไง
ว้าต้องมาโหนบาร์ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่หุ่นบ้าของสพันบ๊อบไง
โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไร
นี่มีโต๊ะนิดหน่อย โต๊ะนี้ไม่ทำอะไรดีอ่ะ
ไม่วางของไงเผื่อสปอนบ๊อบมีของเล่นมาวางนะ
อ๋อวางของใช่ปะ อ๋อ ประมาณนั้นเนาะ นี่ติดป้ายไว้ ใส่ป้ายมาเปเปอร์ไว้นิดหน่อย ห้องจะได้ไม่ดูซีดเกินไปนะ
อุ้ย ธงสวยสวย
แล้วก็ให้เจ้าแกรี่หอยทากนะคะ อยู่ด้วยกันเนาะ ชั้นที่สองเนาะ เฮ้ย อาหารพร้อม หนังสือพิมพ์พร้อม โอเคน่าจะเสร็จแล้วแหละ ก็โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ตกแต่งบ้านของสปันบ๊อบไปเรียบร้อยแล้วนะ เป็นบ้านสับปะรดของสปันบ๊อบนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปดูกันเลยดีกว่าจ้า
ไหนลองเข้าไปดูกันดีกว่า ไหนไปดูซิว่าบ้านของเราจะเจ๋งแค่ไหนคุณสปอนบ๊อบต้องชอบแน่ๆเลย
อืมตัวจริงเขาเดินเข้าออกบ้านหลายรอบแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวดูภายนอกกันเนาะ ภายนอกก็จะเป็นบ้านสับปะรดที่แบบว่ามันอยู่ใต้ท้องทะเลลึกนะคะ เฮ้ยดูดิ มันเหมือนในการ์ตูนจริงๆนะเนี่ยดูดิ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะนะ แต่ที่แน่เป็นลายสับปะรด แล้วก็เข้าประตูบ้านเข้ามาค่ะ เราจะเจอเฟอร์นิเจอร์เข้าของของสปันบ๊อบเขา ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นตรงนี้ที่สามารถนั่งดูทีวีได้ ถึงแม้หน้าตามันจะเหมือนแบบว่าคล้ายๆหมวกนักประดาน้ำอะนะ
ว้าว
แต่เขาก็
น่าดิ
adapt ได้นะ
<laughs> พี่เคนก็ว่างั้น
เฮ้ยมันดูทีวีได้นะ
โอ้ช่องนี้อย่างมันน่ะ
แล้วก็โต๊ะกินข้าวนะคะ ของพวกสปันบ๊อบเขาเนาะ
แล้วก็ห้องครัวขาดไม่ได้เลย
นี่ห้องครัวห้องทำอาหารของสปันบ๊อบเขา นี่เจ้าแกรี่หอยทากน้อย แล้วก็ขึ้นไปชั้นสองค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนกับห้องอาบน้ำนะคะ หรือว่าห้องน้ำเนาะ
แล้วมีห้องนั่งเล่นด้วยอ่านั่งแกลบว้าเก้าอี้นั่งสบายจุง
เอ้ย ไว้ให้สปันบ๊อบเขานั่งต่างหากเล่า
โอ้ย <laughs> เดี๋ยว มันว่ายผ่านหน้ากันเนี่ย <laughs> บินจะหึงหึงหึงเลยอ่ะ
<laughs> มันคือผึ้งใช่ปะเนี่ย <laughs> นี่แล้วก็มาโหนบ้าออกกำลังกายตรงนี้ เอิ่มสปันบ๊อบเนี่ยเขาออกกำลังกายด้วยหรอ <laughs> นี่ถ้านอนไม่ตื่นเนี่ยขี้เซาแล้วก็ต้องดูนาฬิกาปลุกไอ้น้ำสักก่อน
โอ้โหดังเวอร์
เพราะว่ามันคือบูดเรือนะ <laughs> แล้วก็บริเวณห้องน้ำค่ะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะไว้แช่น้ำสำหรับสปันบ๊อบเขาเนาะ เฮ้ยดูดิ เป็นฟองน้ำมันต้องแช่น้ำเลยเนี่ย อันนี้เราอยู่ในชุดนอนนะเนี่ย <laughs> แล้วก็จะมีชักโครกอ๋อเฮ้ยเป็นชักโครกโถสุขภัณฑ์ที่แบบว่าใช้ได้อะไรดูดิ
เฮ้อโอ้กลิ่นมาถึงข้างนอกเลย
เอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย นั่งเฉยๆ แล้วก็มีกระจกเนาะ เอาล่ะ แล้วตอนนี้เราก็สร้างบ้านแล้วก็ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ของบ้านสปันบ๊อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบบ้านสปันบ๊อบน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนไปจ้า
บ๊ายบาย